ทำอะไรล่ะหนู แตก แตกสอง นั่นแหละ แบบ ตาย 100% ไม่มีทางรอด ตาย ตาย อันนี้เพื่อน โอ้โห มา สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ Reflex นะครับผม เซิร์ฟเนี่ยก็จะเป็นแนวหัว3ตัว1นะครับผม ตามนี้นะ ส่วนโปรโมชั่นของเซิร์ฟเนี่ยก็จะมีเป็นเซตกัญชานะครับ เป็นเซต50 แล้วก็ 90 นะ แล้วก็ส่วนเซต110เนี่ยก็จะเป็นเซตแดงๆนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะจะเป็นยังไงนะ ก็ประมาณนี้ ตัวละครเนี่ยก็จะมีตัว 300 นะครับ เป็นอยู่ในโปรโมชั่นนะครับ แล้วก็จะมีของฟาร์มนะ หลังจากผมลงคลิปเนี่ยน่าจะมีของฟาร์มมานะครับ แต่แอดมินเอาเข้าไม่ทันนะ แต่ว่า stream มันมาก่อนนะเนาะ สตรีมเมอร์ เดี๋ยวผมให้ดูเซตนะครับ ก็ รายละเอียดเซตเป็นประมาณนี้ อันนี้สำหรับเซต50นะครับ แล้วก็เซต110ก็ มันก็จะเป็นประมาณนี้ เป็น Devil นะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปล่า stream กัน กลัว
ได้จะตายแล้วนายจะตายแล้วโดนครับกูโดนครับกูโดนครับ
แต่นี่เหมือนจะโดนลุมอยู่ เราควรตีมันไหม
นายไม่ใช่พวกกันนายไม่ใช่พวกกัน
ใช่ใช่มันไม่ใช่พวกกันนาย ตาย มาดิ ถึกอยู่เด้ เฮ้ย มันถึกจังอ่ะ นี่ไง เจอหัวหก เจอหัวอีก ตาย เนี่ย 100% หนีก่อนแล้วกัน ถึงของจะระเบิดก็เถอะ ผมยังไม่ค่อยชินนะ ก็นึงนะ เดี๋ยวอีกสักพักก็ชินเลย ขอไปอีกสัก1นาที2นาทีนะครับ อ๋อมีดอะไรมันอะ โอ้มีดคุยได้นะโคตรแรง มีแน่ไม่รู้ หัว2หัว3 กูต้องเอามีดมึงให้ได้ เอากูแป๊บ โอ้ยเผื่อปั๊มยา ไม่รู้กูต้องเอามีดมึงมาให้ได้ สัญญาเลย สัญญาเลยจะเอามีดมึงมามาหนึ่ง มา โอ้โหหนีไปแล้วปะโธ่ เดี๋ยวเราเล่นเป็นอันนี้ดีไหมทุกคน เรามีดไปจากไหนวะ อ้าวผมก็มีนี่ว่ามีดเดวิล เดี๋ยวเล่นมีดเดวิลนะครับ เป็นมีดของ 10K นะน่าจะเป็นมีดของ110นะครับ แรงอยู่นะ เอาเรื่องอ่ะ นี่นะครับมีดเขาต้องฟันอย่างนี้นะครับ สุดหล่อ โอเคกูตาย 100%
นายลุม9,000นายลุม9,000นาย
เฮ้ยเสียงใครวะ
เออ เพื่อนของกูระเบิดเลยว่ะเมื่อกี้นะ
เกือบตายอยู่เด้
เพื่อนกูโดนเพื่อนกูฟันกูเพื่อน
เอ๊ะหลวครับนายเอ๊ะเรา
นี่นะครับมีดเขาต้องฟันอย่างนี้นะแตกมี 10K
มัมมี่อะไรน่ะนาย
มา
ได้นายได้
แต่แน่
ไม่แตกหรอก 100%
ทุกเม็ดทุกเม็ด
โอ้โหทุกเม็ดเฉย
ตัวพีตัวพี
มี 10K ขออนุญาตเก็บไว้ก่อนนะครับ
ตายนายนายรู้จัก
ตาย 100% ตายตายหมด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงใครเนี่ย เอ้า ขอนี้ก่อนแล้วกัน เฮ้ยผมยิงไม่โดนเลยนะเว้ย ต้องหนีกันนะครับ เขาฟันเราไม่ถึงหรอก เฮ้ย เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนก่อนนะครับ 10K ขอหมุนไปเรื่อยๆก่อนนะครับ มันเล่นค่อนข้างยากนะคนหนึ่งอะคนเดียวอะ
ยิงมาแล้วนาย
โอ้โหเฮียใครไม่มีตีมึงเนี่ยมาตีกูที What the fuck ขออนุญาตตีเลย ไม่ไหวละ อ่ะอย่างไรก็ไม่มีตีคนหนึ่งวะมา ใครจะมาอาสา โหไรเช่นนั้นเป็น50ด้วยเจริญพร อ้าวทำอะไรล่ะหนู แตก แตกสอง นั่นแหละ เดี๋ยวกูสะบัดด้วย แบบ ตาย 100% ไม่มีทางรอด ตาย ตาย อันนี้เพื่อนโอ้โหมา แล้วกูยังโหดอ่ะที่คลิปเนี้ยสะบัดแบบไม่พักอ่ะคลิปแนวสะบัดก็ทักหาผมได้นะครับ รับจ้างโปรโมท ทุกอย่าง อ้าวที่นี่ใครไม่รู้เนี่ย แต่มึงต้องตายชัวร์ 100% 100% อ่ะมึงอ่ะ 100% อ่ะตายแน่ เฮ้ยมันถึกจังอ่ะเฮ้ย อะไรวะโคตรถึก โอ้ยแต่มันว่ะทุกคนโคตรมันเลย มันจริงถึงจะเป็นของที่แบบอาจจะแจกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจหรือเขาเติมก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าไม่แน่ใจว่าตามมาแล้วได้อะไรนะ ตาย 100% โหมันจัดอะใครเก็บของวะ ไปกันต่อ50นี้ไม่ต้องไปยุ่งเลยปล่อยเลยปล่อยเซอร์ แต่โดนแน่อะ
นายรีบตายไปไหนอะนาย
เสียงเหมือนพี่ผมเลย ไอ้เลข 3อะจำช
นายโดนลุมว่ะ เหี้ยื่
อไม่ได้อะ อ้าวตายได้อย่างเงี้ย โอ๊ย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 ไม่ตายหรอก 100% หัว ตาย
นายผมโดนฟันนาย
ไม่ตายไม่ตาย
นายนาย
โอ้ยเกือบตาย มันเรียกผมปะวะ ขอเลิกตัวก่อน อย่าไปเล่นหน้าโซนดิเพื่อน แล้วกูโดนเป็นตกเป็นเป้าหมายชัวร์ อุ้ยนัวได้นัวไอเนี้ยตาย 100% กูด้วย เฮ้ย เฮ้ยยิงยากจังวะ ตาย เพื่อนกูไปไหนเนี่ย ตายไอ้เนี่ย เฮ้ยมันเล่นอะไรชั้นหนึ่งกันนะ โอ้โหเพื่อนช้อปปิ้งอยู่นะครับ ไอ้เพื่อนใส่หัวกัญชาวะ ไอ้เนี่ยโดนผมล็อกเป้าแล้วยังไงก็ตาย 100% ตาย บอกละ เราห้ามลงข้างล่างนะครับงั้นเราตาย มา เฮ้ยอย่าตั้งโล่ดิเพื่อน เนี่ยโดนล็อกเป้าแล้วตาย เฮ้ยตัววิ่งไปจังอะ เหนื่อยอยู่นะทุกคน ไอ้เหี้ยเพื่อนกูหายไปเลยหายไปไหนก็ไม่รู้ กูมืด เกือบแตก ตาย 100% ตัวชี้ได้โคตรไวอ่ะวิ่งอ่ะ เป็นไง ไก่ที่นี่ต้องเล่นมีดซันละ โอ้ยมึนหัวละไม่เอาละ เราสะบัดไป เก็บหัวใส่ดิเฮ้ย เกือบตายโอเค เพื่อนตุยไปละ ฝั่งนี้ก่อนนะครับ เกือบตาย ผมไม่ตายหรอกเชื่อผมปะ 100% เลย คลิปนี้จะไม่ตายเลย รับประกันด้วยชื่อเสียง เฮ้ยมันเล่นตามกู นี่ไงหัวสองหัวสามเพื่อน ได้ฟันแบบไม่พัก เพื่อนไม่ช่วยกูเลย
มัน
ปึ๊บไม่ตายเห็นไหมบอกละ เพื่อนมันก็มี90ไม่เหรอวะ ขออนุญาตหนีกันครับ แล้วก็พามาเจออ้าวหายไปแล้ว มา เฮ้ยมันกี่ตัวเนี่ย ขอนี้ก่อนนะ โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว โอเคโดดตกไป โอเค <laughs> ไม่เอ้ยกูว่าแล้วต้องตายมาครับตาสุดท้ายแล้วเมื่อกี้กูรู้เลยใครเสียงน้องผมเอง โอ้ยเป็นไงขอค่อยเล่นครับ ตอนนี้ มันเยอะจังอ่ะ มากันมันเป็นหูคณะ What the fuck โอ้โหแล้วกูคนเดียวตัวคนเดียวผู้ชายตัวคนเดียวนะครับผม หาเลี้ยงครอบครัวนี่ไอ้นี่ตายก่อนเลย 100% บอกแล้วตายก่อนเลยตัวนี้ ตัวนี้ก็ตายตัวที่สองนะครับ <laughs> บอกแล้วอย่ามาทีละตัว พี่เก็บหมดนะน้องน้องโฟล อันนี้เป็นเซิร์ฟพี่ผมนะครับ ผมจำได้ละ จำหมายถึงจำพี่นะ คนนี้น่าจะเป็นพี่นนท์เลข3ตัวนี้ก็ตายอีก 100% โอ้ยเจ้าจะถึกไปไหนเนี่ย เฮ้ยติดเดี๋ยวตายรอบนี้ผมก็ไปกันนะครับผมว่าโปรแจกนะผมไม่ต้องเก็บเซตนะ หนีไปนะครับ หนีแบบชาญฉลาดไม่ตายแน่นอน 100% เชื่ออย่างนั้นนะครับ แล้วก็หันสวนแบบ professional ไหนก็ตาย 100% โอ้โหไม่ตายได้ไงวะ ไม่ตาย <laughs> ตายอีกตัวหนึ่ง อ่ะเก็บไงวะ ของไปไหนอะของอยู่ข้างบน ผมได้ไปเก็บแป๊บ ตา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  ก็เซิร์ฟแนวนี้ผมได้หมดนะครับสุดหล่อ ไม่หล่อแต่เจ๋ง เฮ้ย เยี่ยมันรู้อ่ะเอ้ยตายจะตายมันรู้สเต็ปอ่ะมันเล่นกับผมบ่อย แม่งเอ้ย ได้ไม่ได้ไม่ได้ โห ตาย โอ้โหโอ้โหดูโล่มันดิ ก็ น่าจะจบประมาณอ่ะให้ตัวสุดท้ายเลย โอ้โห มันไม่วัดเลยเฮ้ย โอ้ไม่วัดเลยอะไรอ่ะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเซิร์ฟนี้นะสนุกมากผมว่าถ้าคนเยอะสนุกชัวร์ๆเลยนะก็ฝากกดติดตามนะฝากกดไลค์ไว้จะมีคลิปอะไรต่อไปครับไว้เจอกันคลิปหน้าผมครับ